สวัสดีครับ ขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูป วันนี้เรา ไม่ได้มาขายของแต่เราจะ พามาดูพื้นที่ของ เกษตรกรที่แปลงจากนาข้าวหลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะครับ มาเป็นแปลงผัก เพื่อ ให้ได้มีอาชีพอย่างต่อเนื่องก่อนจะถึงหน้าฤดูเกี่ยวข้าวกันต่อไป หรือปลูกข้าวกันต่อไป อันนี้เราก็ พามาดูแปลงใกล้ๆกันกับ พื้นที่ของเรา นี่เราจะมาให้ดูแปลงผักอะไรต่างๆ ที่ ลุงเนตร เคย ปลูกข้าวไว้ แล้วก็ กำลังหว่านพืชผัก ที่กำลังจะโตขึ้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครับก็เป็น แปลงที่ ต้นหอม ต้นหอมสกุลตลา ผักเผือกอะไรเงี้ย แล้วก็ นี่น่าจะเป็น มะเขือเทศ มะเขือเทศ พวกนี้น่าจะปลอดสารพิษหมด แล้วก็เราก็ดู ภรรยานี่ก็ ขุด แล้วก็พรวนดิน นี่ก็จะเป็นแปลงอีกหนึ่งแปลง ใส่น้ำเอาไว้ เพิ่มความชุ่มชื้น นี่ก็น่าจะเป็นผัก กวางตุ้งต่อไป นี่ เราพาไปดูเลย กำลังเก็บผักอยู่ ก่อนอื่นเลยก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของเราขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูปด้วยนะครับ หรือเพจ Facebook ของเราขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูป นี่ครับ กำละ5 บาท
กำละ5 บาท
กำละ5 บาท สะอาดปลอดภัย
ไม่ฉีดยา
ไม่ฉีดยานะครับ
ไม่พ่นยา
ไม่พ่นยา ปลอดภัยแน่นอนกินได้สดๆครับ
ปลอดสารพิษ
เดี๋ยวนี้เขานิยมผักปลอดสารพิษกันนะ
ใช่
ครับ เนี่ยเหรอ
ต้นขนาดนี้นะ
ต้นกันนะ ครับ
เนี่ยเก็บหมดอะ
ปล่อยน้ำไว้ ให้น้ำแห้งเอง น้ำจะได้ ดูดซึม เข้าไปเลี้ยงราก ต้นใหญ่ทำไมต้องรอให้ดอกออกอ่ะ
มันขายดี ถ้าดอกออก ต้นขนาดนี้เขาจะไม่กินกันละ
อ๋อ ครับ
เขาให้กินดอก กินแบบโน่นอ่ะ
กินดอกดอกเอาไปผัดเนี้ยเหรอ
ไม่แกงได้หมดอ่ะ
ผัดแกงได้หมด
อ่า
กวางตุ้ง
ใช่
กวางตุ้ง
ที่โน่นมีไหม
ที่
บ้านน่ะ
ราชบุรีเหรอ
เออ
มี
อ๋อก็เหมือนกันนะกะ
ครับแต่ไม่ทันแบบ
จะได้
ได้เห็น ดอกเนี้ย
กะ
เออ
เออ
เขาก็จะเก็บ
แหละ
ก็จะขายก็จะเห็นเหมือนขายในตลาดอะที่
อิงอี้
ใช่ใช่ใช่ที่แบบเป็นแบบในมือนะ แปลงนู้นก็จะเป็นหอมใช่ไหม
หอม
หอม
หอมผักหวานที่เดียวกัน
อันนี้ก็ ถั่วฝักยาว นี่ขายเอาไปขายกำละกี่บาทเนี่ย
มันออกเอง ไหน
นะ
กำเล็ก5 บาท
กำเล็ก5 บาท
เออถ้า แบบนั่นเขาจะกำละ10
กำละ10
คนละอย่าง
นี่ครับ การปลูกผักมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 7แปลงหอมอีก7แปลง แล้วก็ อีกกวางตุ้งอีกรุ่นหนึ่ง7แปลง เอาไปขายที่ไหนนะ
ตลาดบ้านเรา
ตลาด
ค้าเขา สั่งอันนี้ไม่ได้ไปขาย
อ๋อ
เก็บให้แม่ค้า
เขา pre-order มา
ใช่
กำหนึ่งกี่ต้นอ่ะ
กำเราก็พอประมาณเอา
กะเอา
กะเต็มกำมือว่า
อ่า
เต็มกำมือก็มัด
เต็มกำมือก็มัด
ทุกครั้งพี่เนตรจะเป็นคนเก็บ
ครับ ผัก เรามาให้ดูผักกันวันนี้ นี่ถ้าปลอดสารพิษจะอร่อย
ถ้าไปตลาดเขาชอบซื้อเจ้านี่
แต่ของผมตอนนี้ปลูกไอ้ถั่วฝักยาวก็ขายดีนะ
เออ
เพราะว่าเขาบอกเขาปลอดสารพิษเขา ชอบเลย
ใช่ ถั่วฝักยาวปลอดสารพิษขายดี
ขายดีมากเพราะว่ามันกินใช้กินบ่อยนะ
เออ
กินได้
กินได้ตลอด
ทุกวัน ครับ นี่ครับ ก็ เราพามาให้ดู พืชผักเปลี่ยนบรรยากาศจากการขายของบ้างมาดูธรรมชาติ วิถีชีวิตการปลูกผักกันบ้าง ครับขอบคุณที่ติดตามยังไงก็ฝากกดไลค์ เพจหรือช่อง YouTube ของเรากด Subscribe กันด้วยนะครับสวัสดีครับ